สวัสดีนะครับขอพระคุณความรักของพระเจ้านั้นอยู่กับพวกเรานะครับ ก็วันนี้ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับพบศิษยาภิบาลในสดุดีบทที่ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นเคย นะว่าบทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่มีความหมายสำคัญ เพราะเป็นประสบการณ์จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากชีวิตของผู้เขียนโดยตรงก็คือดาวิดผมเชื่อว่าพวกเราไม่มีใครสักคนหนึ่งที่ไม่เคยทำความผิด แต่ดาวิดทำผิดในครั้งนี้เป็นการกระทำผิดที่ยิ่งใหญ่ และไม่เพียงแต่ผิดเรื่องของล่วงประเวณีนำมาซึ่งการผิด การฆ่าคนด้วย ซึ่งส่งผลต่อชีวิตของดาวิดนะครับ เอ่อ และลูกหลานของเขา นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมตั้งหัวข้อว่าสำนึกผิดนะครับเพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องบาปของนางบัตเชบา ที่ดาวิดได้ล่วงเกินและรวมทั้ง อุริยาสามีที่วางแผนนะโดยดาวิดได้ฆ่าเขาโดยความตั้งใจ แล้ว เมื่อพระเจ้าใช้ นะครับ ผู้เผยพระวจนะนาธานมากล่าวโทษแต่สิ่งที่ดาวิด ได้ตอบสนองคือดาวิดได้ยอมรับ และ สารภาพบาปต่อหน้า นะผู้เผยพระวจนะที่เตือนท่านนั้น ไม่มีใครไม่เคยทำผิดแต่เมื่อเราทำผิดมีคนเตือนเราควรที่จะมีท่าทีเหมือนอย่างดาวิดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อคิดให้กับพวกเราทั้งหมดเนี่ยในตอนนี้มีห้าข้อคิดด้วยกันหนึ่งดาวิดขอ พระเมตตาที่จะยกโทษบาปจากพระเจ้าอยู่ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม ดาวิดบอกว่า ขอทรงเมตตานะครับตามความรักมั่นคงตามพระกรุณาอันอุดม การยกโทษบาปนั้นมาจากพระเจ้า นะ การยกโทษบาป นั้นเข้ามาเราขอพระเจ้ายกโทษบาปเรา โดยพึ่งในพระเมตตากรุณาของพระเจ้า ไม่ใช่เพราะความดีของเราหรือเราเองจะทำบุญ หรือใช้เงินเพื่อที่จะซื้อ เอ่อการอภัยบาป แต่การอภัยบาปเกิดขึ้นเมื่ออยู่ที่พระเจ้าอยู่ที่หัวใจของการที่เราเอง นะขอความเมตตาคือความถ่อมใจเข้ามาด้วยท่าที ยอมรับ นะพึ่งในพระเมตตาของพระเจ้าข้อคิดประการที่สองดาวิดสารภาพบาปต่อพระเจ้าอยู่ในข้อที่สี่ข้อที่ห้า นะข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระองค์ต่อพระองค์เท่านั้นการกระทำบาป ไม่เพียงแต่การกระทำผิดต่อพี่น้องเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แต่รวมทั้งเป็นการทำผิดทางด้านศีลธรรมหรือทางฝ่ายวิญญาณต่อพระเจ้า เพราะฉะนั้นบาปนั้นส่งผลไม่เพียงต่อต่อเพื่อนมนุษย์แต่ส่งผลต่อทำไมครับความสัมพันธ์ของดาวิดที่มีต่อพระเจ้า เพราะฉะนั้นคำว่าสารภาพในภาษาพระคัมภีร์หมายถึงคำว่าพูดเหมือนกัน พูดเหมือนกันกับพระวิญญาณที่ เอ่อเป็นพยานในใจของเรา นะครับว่าเราทำผิดหรือเราทำบาป เพราะฉะนั้นดาวิดได้สารภาพบาปการสารภาพบาปเท่านั้นเป็นเงื่อนไขเดียวที่เราจะได้รับพระเมตตาการยกโทษบาปจากพระเจ้า ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับมนุษย์เราเมื่อทำบาป การสำนึกบาปเป็นสิ่งที่เราควรทำและนำมาซึ่งการยอมรับคือการสารภาพ การสารภาพหมายถึงยอมรับว่าเราผิด นะตามที่พระเจ้า ทำไมครับ ยืนยันในจิตวิญญาณลึกๆของพวกเรา โดยปากของเรา นะครับ บาปนั้นนะครับ ดาวิดพูดว่าจะนำการพิพากษาถ้าเราไม่ได้สารภาพ เพราะว่าดาวิดพูดในที่นี้ นะหรือนำโทษมาสู่ชีวิตของเรา สองจุดสอง นั้นดาวิดพูดถึงบาปดาวิดไม่เพียงแต่ทำบาป นะ แต่ดาวิดพูดถึงว่าบาปเกิดขึ้น มา จาก ทำไมครับเริ่มตั้งแต่ท่านเองได้เกิดมาในโลกนี้ นั่นก็คือบาปส่งถ่ายทอดมาจาก พ่อแม่หรือบรรพบุรุษและบรรพบุรุษได้รับความบาปนั้นก็มาจากอาดาม เพราะมนุษย์ทุกคนเกิดมาในโลกนี้ ไม่มีใครกล้าพูดได้ว่าตัวเองไม่ได้ทำบาปหรือเป็นคนบาป แต่ทุกคนเป็นคนบาปเพราะถูกถ่ายทอดมานะครับจากพ่อแม่และมนุษย์ทำบาปเพราะมนุษย์มีความอ่อนแอธรรมชาติบาปที่เกิดในที่ติดตัวมาแต่เกิด ข้อคิดประการที่สามดาวิดอธิษฐานขอ นะครับต่อพระเจ้า ท่านขอทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดขอห้าขอด้วยกัน ขอประการที่หนึ่งนะครับ ดาวิด อธิษฐานนะครับ ออขอการ รื้อชำระรื้อฟื้นและสร้างใหม่ ชำระให้บริสุทธิ์นะครับ แล้วการรื้อฟื้น นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของการเป็นการของพวกเราเมื่อเราทำผิด เราเองเข้ามาเราจะต้องยอมรับผิด และเมื่อเรายอมรับผิดและการชำระให้สะอาดแล้วเราต้องทำไมครับขอการรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ ดาวิดอธิษฐานในใจขอรื้อฟื้นสร้างใหม่ ข้างใน นะครับเพื่อแก้ไขปัญหา ลากปัญหา นะครับที่นำมาซึ่งทำให้มนุษย์ทำบาปแต่เราขอบคุณพระเจ้า ในยุคพระคุณ เราเมื่อเชื่อพระเยซูเรามี พระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะบังเกิดใหม่ และสร้างธรรมชาติใหม่ขึ้นภายในของพวกเรา นะครับ เพื่อเราจะได้เป็นคนใหม่ และดำเนินชีวิตใหม่ แล้วดาวิดก็ขออย่าให้พระวิญญาณจากท่านไปเราขอบคุณพระเจ้าในยุคพระคุณพระวิญญาณอยู่กับเราแม้ว่าเราทำบาปเราเองทำให้พระวิญญาณเสียพระทัยแต่พระวิญญาณยังคงอยู่กับเราตลอดไป นะครับ แล้วสิ่ง สามจุดสี่ ที่ผมเองชอบมากคือขอหัวใจเชื่อฟัง เมื่อเราเองรับการยกโทษแล้ว เราควรจะมีท่าทีเหมือนดาวิดที่ว่า เราต้องขอพระเจ้าที่จะช่วย เพื่อที่จะให้เรามีใจที่จะเชื่อฟัง นะครับ โอเคข้อคิดประการที่สี่ครับดาวิดตั้งใจหลังยกโทษบาปคือเขาจะสอนคนบาปไม่ให้ทำบาปอีกหรือพูดง่ายว่าเมื่อเรารับการยกโทษบาปคริสเตียนควรจะ ออกไปประกาศให้คนกลับใจ นะครับแล้วก็ ข้อคิดสุดท้ายดาวิดอธิษฐานเพื่อซีโยน ขอความดีให้แก่ซีโยนขอสร้างกำแพงกรุงเยรูซาเล็ม นะครับก็คือความมั่นคง และ ข้อที่สามขอทรงให้พอพระทัยเครื่องบูชาก็คือความสัมพันธ์กับพระเจ้าสามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะอธิษฐานเพื่อคริสตจักรนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพวกเราทุกคนและพระวจนะของพระองค์